สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวทำขนมตาลกันนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันนะคะ อันนี้เป็น เป็นแป้งสาลีนะคะหนึ่งกิโลค่ะ ส่วนผสมก็มีน้ำกะทิ ยีสต์แล้วก็ผงฟู เกลือป่น น้ำตาลทรายขาวนะคะ แล้วมีมะพร้าวเอาไว้โรยหน้า และอันนี้ อะไรยายสิ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคือกระทงค่ะ กระทงเอาไว้เทขนมลงไปแล้วก็ไปนึ่งค่ะ
นี้เรามาดู
แล้วก็มีมีซีลนะคะเขาเรียกอะไรคะพลาสติกปิดหุ้มพลาสติกหุ้มนะคะสำหรับทำขนมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธี
เกลือป่นประมาณสองช้อนสองช้อนชานะคะ แล้วก็ยีสต์ผงฟูนะคะ ประมาณนี้นะคะ
สองช้อน
น้ำตาลทราย เดี๋ยวทีหลังอันนี้ก็ประมาณ
สามขีด
สามกรัมนะคะ เนี่ยประมาณสามกรัม
สามขีด
อืม ก็สามกรัมนั่นแหละ อันนี้วิธีทำเราก็เอาลูกตาลสดนะคะ มาทำมาคั้นน้ำล้างให้สะอาดแล้วก็ปอกเปลือกออกแล้วเรามาคั้นน้ำนะคะ คั้นน้ำคั้นน้ำแล้วก็เอาไปใส่ผ้ากรองแล้วก็แขวนไว้หนึ่งคืนนะคะ เสร็จแล้วก็มันก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะ นี้เราก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะ เราเราค่ะ เรามาลงมือผสมแป้งกันเลยนะคะ เราก็ใส่เครื่องปรุงหมดทุกอย่างแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาผสมแป้งเนาะ ก็คือใส่หัวกะทินะคะใส่ไปเรื่อยๆนะคะ คือไม่ต้องใส่ทีเดียวนะคะ ใส่ไปนวดไปนะคะ พอดีลืมซื้อถุงมือถุงมือหมดนะคะ ท่านผู้ชม นวดให้เข้ากันนะคะ นวดจนกว่าแป้งจะได้ที่ เดี๋ยวก่อนนะ โอเค ถุงมันใหญ่ไป มันไม่ติดมือ ขอมือเลยนะคะท่านผู้ชมล้างมือแล้วค่ะ
ถ้า ไม่พอน้ำตาลถ้าเราชอบความหวานเราก็เติมความหวานลงได้ค่ะ ยายชิมดูสิ คุณย่าชิมดูสิพอดีหรือยังรสชาติได้หรือยัง
หวาน
หวานพอดีไหมคะ
หวานแล้ว พอดีแล้วค่ะ
พอดีก็นวดต่ออีกสักพักค่ะ
เดี๋ยวเราก็หยุดไว้พักไว้แค่นี้ก่อนเนาะแล้วถึงเวลาครบกำหนดเราจะพักแป้งไว้ประมาณ สี่สิบห้าถึงหนึ่ง ชั่วโมงนะคะ อ่าเราจะพักแป้งไว้ประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะเราใช้ พลาสติกอันนี้คลุมเนาะทิ้งไว้เพื่อที่จะให้แป้งมันฟูนะคะแล้วก็หลังจากนั้น สี่สิบห้า นาทีถึงหนึ่งชั่วโมงแล้วก็เราก็มาตักใส่ อันนี้นะคะที่เราทำไว้กระทงนะคะแล้วก็เอาไปนึ่งแล้วพักเบรกไว้แค่นี้ก่อนเนาะเราจะพักแป้งไว้แล้วเดี๋ยวเรา ค่อยพอรอแป้งได้ที่นะคะแล้วค่อยมาใส่ตรงนี้แล้วเราค่อยมาดูกันใหม่นะคะเวลาแล้วนะคะขนมที่เราทำไว้เนาะที่เราผสมแป้งไว้อะเอาเรามาดูกันนะคะ อันนี้ที่เราปิดพลาสติกหุ้มไว้อะเพื่อที่จะ ให้ขนมมันฟูเนาะเราไว้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะเราก็มาดูกันนะคะ
ไม่ให้ลมเข้านะคะ ถ้าลมเข้าแล้วมันจะไม่ฟูค่ะ แล้วเราก็คนนะคะ คน คนให้เนื้อแป้งมันเข้ากันนะคะ ไล่ลมค่ะ
เราจะได้นวดอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยสิ
ถ้าเรานวดให้มันเข้ากันนะคะ แป้งมันก็ยิ่งยิ่งฟูนะคะ เวลาเราไปนึ่ง
สิพี่ว่าจะได้นวดอีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ย
ได้ได้ได้แล้ว นวดคนคนคนเลย คนวนเลย เพื่อที่จะให้ยิ่งนวดเท่าไหร่ ยิ่งคนเท่าไหร่นะคะ ก็จะยิ่งฟูนะคะ
เราทำเป็นตัวอย่างให้เขาดูเฉยๆ
จากนั้นก็นำมะพร้าวนะคะมะพร้าวผสมเกลือหน่อยนึงนะคะคลุกเคล้า ให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่นึ่งไปด้วยกันนะคะ จะได้ไม่บูดอะ
อย่าอย่าเยอะนะเค็มปิดเลยนะ เยอะไปพอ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 
ใส่เกลือหน่อยนึงค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็นำไปนึ่งด้วยกันนะคะ
เลื่อน ไม่ค่อย
ก็ใส่มะพร้าว จะได้ไม่บูดนะคะ
คลุกเกลือนะคะ มันเข้าไปหยอดในนั้นไม่ได้ มันมันหนืดไปอ่ะ
ไม้มันได้แล้ว อืมบางกล้องเฮ็ดบ่ได้ ไม่ต้องเอาเต็มบ่ต้องเอาเต็ม ไม่ต้องเอาเต็มนะคะ เอา อ่า ประมาณเศษสามส่วนสี่นะคะ สามในสี่ค่ะ
ฟูใช่ไหม
เดี๋ยวมารอดูตอนนึ่งเสร็จนะคะ ประมาณยี่สิบนาทีค่ะ
ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนตอนที่เรานึ่งเสร็จแล้วเนาะ อันนี้พักไว้ก่อน อันนี้คือหน้าตาที่ว่า นึ่งสุกออกมาแล้วนะคะ เนี่ย เป็นอย่างนี้ค่ะ น่ากินไหมคะ
น่าทานมากเลยค่ะ
น่าทานมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ
สวยมากเลยค่ะ สวยงามมาก
ต้องขนมก็ซ้อมแต่ขนม
หนึ่งกิโลนี่เหลืออีกครึ่งนะคะ เหลืออีกครึ่งหนึ่งค่ะ ได้เยอะมากค่ะ แป้งหนึ่งกิโลค่ะ เลยค่ะ มาเด้อค่ะ ไม่กินน้ำกันค่ะ สูตรทำขายนะคะ